สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองหมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้ก็มาพบกันในช่วงบ่ายๆเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
มาพบกันในวันที่ 24 มกราคม 2568จ้ะหมิวน้อยก็พามาเลาะ หักแหนงหน่อไม้คือเก่าจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ปงบ่หลายเนาะตะกองเนาะก็มาหักออกแล้วก็สิแต่งเพิ่นใหม่เนาะตะกองเนาะแม่นจ้ะ
แม่นครับผม ทางน้ำเนาะ ครับผม
ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า หักออกนำ เพราะว่าเฮาสิแต่งใหม่เนาะ
แม่นครับผมวันนี้เพิ่นบ่ได้มาแต่งเนาะก็บ่ได้มาแต่งเนาะแม่น้อยเนาะ
โอ้ย จ้ะ
แล้ว ของก็สิทางออกนำครับผม
สิมีเสียงนี่แน่เด้อจ้ะเพราะว่าอยู่ไกลบ้านเนาะ
แม่นครับผมเพิ่นก็มาตัดใหม่เนาะ
จ้ะ
ตัดกกยางครับพี่น้อง
หญ้าเวลาเห็นบ่
นี่ถ้าเราบ่ได้แต่งมันก็จะเป็นแนวนี้เนาะแม่น้อยเนาะ
เป็นแนวนี้แหนงเพิ่นก็สิบ่อวบ เอาเป็นภาพ เอาเป็นมุมไกลเลยเนาะแต่ก่อน
แม่นครับผม คันบ่มาเก็บมื้อนี้ก็สิบ่ได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง
จ้ะเอาเก็บเลย
นี่ให้ลูกชายมานำครับผมบ่มีคนเอาเพิ่นนำแม่น้อยเนาะ
จ้ะ เอ้ย
ให้แม่น้อยเลือกเอาแหนง
ไปกันเลยจ้ะ
เลยจ้ะ ใช่ป่ะ
เห็นบ่
เห็นไหมครับผมโอ้ทั้งในก็โปร่งหลายแต่ไม่น้อย
จ้ะ บ่ค่อยได้รดน้ำเพิ่น
แม่นครับผม
โอ้ยเสียง อาจจะมีเสียงรบกวนแน่ก็ขออภัยเด้อจ้ะ
แม่นครับผม นี่ไม่น้อยทั้งในเห็นปะ
นี่บ่
อืม
ได้อยู่แนงนี่
ข้างในก็มีหลายอยู่ดีแหละเนาะ
เพิ่น จ้ะ บ่ทันปรุงก็หลายตะลังโอ้ยลูกชายเก็บมาให้ คุณเฮาต้องอ้อมไปฟังพุ่นเลยตะก
มีไหมน่ะ ฟังคุณบ่
แม่น
เป็นมุมเนาะ
จังสิถนัดจ้ะ
ว่าสิยามฟังนี่ก็ได้ไหมน่ะยังได้บ่
เทิง
ถึงมีอยู่เด้แต่ว่าไม่ต่างจะต้องได้เก็บแล้ว ครับพี่น้อง ทีนี้ก็เอาไปได้เนาะ
จ้ะ โอ้ยสิหกแน่เด้อจ้ะ
บ่ได้แต่งนะพี่น้องเดี๋ยวตะกองให้พี่น้อยเก็บ แล้วเมื่อตะกองก็สิทาง ถึงเครื่องได้ไม่หน่อยเหงาแล้วปีนขึ้นไปเก็บได้บ่เนี่ยเห็นบ่
อืม
นอเพิ่น
ใช่ละตะก
เพิ่นเด้ถึงเครื่องเห็นบ่ ถึงไหนเห็นบ่
อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปฟังเพิ่นจังสิได้
แม่น โอ้ถึงเครื่องก็ยาวหมดละ
โอ้ย
ตะกล้อง
ตะกองเห็นไหม
พี่
ตะกล้อง
ตะกอง
โอ้
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้ค่อยมาหยังครับผม
อันนั้นทำไมครับ
เกือบออกบ่ได้นั่น
มา หักน้ำให้ครับ
เกือบติดงา
แม่มิวบอก
เกือบติดงาไป
อืม
อวบอวบแท้
โอ้ยตัวนี้เพิ่นข้างในเพิ่นไม่หาเคลียร์นี่
บ่
แม่น มันออกลายอยู่บางทีนี่
เบิ่งนะคะ พี่เด้
ไอ้ตองเพิ่นจากหน้าแน่เลย
เอาอะไรครับ นี่จ้ะ เออ
เพิ่นข้างใน
มาหาออกที่แรกว่ามื้อนี้สิบ่มีคลิปด้วยเนาะตะกองเนาะก็เลยว่า
แม่นครับผม
พากันว่ามาแต่งหน่อไม้
ก็เกือบลืมมาแต่งเลยเนาะเพิ่นอยู่ข้างใน
โอ้โห
บ่มีหนอเพิ่นตัวละเนาะ
เบิ่งนี่ บ่มีเพราะว่าเพิ่นบ่ซุ่มแฮงไปน้องย่างมาทางพุ่น มีบ่ทางนี้
ไม่
ลองเบิ่ง
ไม่รู้แล้วแม่
นี่ก็สิ เล็มๆเอาคือกันล่ะ นี่เด้ นี่ไม่น่าข้างใน
โอ้สิแม่นถอนเสื้อ
นี่พี่น้อง
โอ้ ทางเพิ่นออกเบิด
ต้องแต่งเนาะไม่ไหนเนาะ
จ้ะ
ต้องแต่งให้เพิ่นสั้นๆครับผม
เบิ่งพุ่นเห็นว่าสิเอาทางไหน ถ้าเราปล่อยไว้ยาวเห็นบ่จั่งซี้เราบ่ได้แต่งแหนงเพิ่นบ่อวบ
มันก็สิเป็นกอไปเลยนะไม่ไหนเนาะ
จ้ะ สิแตกขึ้นเป็นใบเป็นกอเพิ่นก็สิรกบาด
หกในแห้งเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
แม่นเบิ่ง เบิดแล้วทางนั้นน่ะ
หมดแล้วครับผม
ไปนั่ง
ไปเอามาให้เบิ่งหน่อยติล่ะค่ะ
นี่ข้างใน
ได้ล่ะ
นี่
มื้อนี้บ่ได้หาให้เบิ่งแบบใกล้ๆเลย
แม่นครับผม
บ่
เพิ่นอยากหกนำเนาะ
ปาด
หกแห้งเด้อพี่น้อง บ่ได้มาทางออกแล้วมัน
จ้ะ
ทางออกจักหน่อย เก็บสักกันเฮา โอ้ยออกข้างในพี่น้องมึงเนี่ย
ได้ล่ะ
หกแห้งอยู่หลายเนี่ยก็บ่เห็น
มีบ่ โอ้เพิ่นรกจ้ะเดี๋ยวสิทำการถาง
มีเพียนำเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าแม่น้อยเบิ่งสูตรเพิ่นว่าให้เอาพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้ลองเอาเกลือมาใส่เบิ่งเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวสิลองเอามาใส่เบิ่งนะครับผม
เพื่อมารู้
นี่เด้แม่น้อยโอ้ ข้างในเพิ่น เห็นบ่
เพิ่นบ่ยาว สิได้ทางออกเบิดเดะนี่เพราะว่าเก็บออกก่อน
แม่นครับผม ไปทางออกว่าเพิ่นเป็นอะไรนี่ฮะ
เพราะว่าโตเพิ่นพออันนี้ ตัวเพิ่นพออันนี้ก็มีอยู่ พอแกงได้
แม่นครับผม เทิงๆเพิ่น เทิงๆทางไหนเพิ่นไม่ไหนเห็นบ่
บ่ทันเบิด แต่ที่ทางในบ้าน หักเบิดล่ะ ไปแกงหน่อยนึงนี่ล่ะแต่ก็
แกงหนึ่งน้อยหนึ่งเก่าครับพี่น้อง เพิ่นสนิทกินกันอิ่มครับผมไปกินเดี๋ยวหมดครอบครัววันนี้ นี่ใช่ไหมเนาะ นี่บ่ได้บอล นี่เป็นข้างใน
นี่บ่
นี่
บ่สั่น นะ สั่นนะ
เบิดแล้วบ่ ตัวไหนนอบ่ไม่หน่อย
ฮะ
นี่นออยู่บ่
ใส่
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเพิ่นเป็นอันแหนงเพิ่นนี่ล่ะแต่นี่ก็ก่อน นี่ นี่เบิ่งแน่พุ่นนะ
มันบ่
เป็นเพิ่น เป็นหยัง หมดแล้ว
นั่นแหละครับผม
แล้วก็สิทำการถางบัด
แม่นครับผม ทางออกเลย
เขาอยู่บ่ละเมียด
เขา เอาแล้วเนาะ
ถางออกเลยนี่ที่เป็นอันนี้หน่อยๆนี่
เอ๊ะ นี่บ่
น้ำตาน้ำอันนี้แม่น ฟันออกจังสิเลยจ้ะ ให้เพิ่น
เป็นตรงไหมเนาะ
ปรุงใหม่บัดนี้ คุณลูกไส้หน่อยสวัสดีครับก่อน <laughs> แม่บ่ให้น้องถ้อยฮักนำเพิ่นนะทางจำๆเลย เขาอยู่บ่มี แรงปะทะหรือแรงข่ม
นี่อยู่ ทางจะจำอยู่นะครับผม
แม่นต้องทางให้เป็นจำเลยจ้ะน้องถ้อยอย่าไปเด้อลูก
แม่
อีหยังละเต็มหัว
แม่มิวเจอทิ้งต้องช่วยหาหนังว่าอยู่ใส่ แม่แกไม่ใส่จะได้หรือเปล่า
เก็บแล้วครับอันนี้เอาน้ำพอหน่อย
นี่ตัวนี้นะ ค้างอยู่หกอยู่ข้างในครับพี่น้อง
ยับออกมาลูก
ต้องค้างออกว่าซั่นเพิ่นสิบ่ ปง
ไปดูรถไปดูรถไปเบิ่ง นี่จ้ะ กอเพิ่นใหญ่จ้ะแต่ว่าเพิ่นนี่มีเผียนำปกติเฮาสิบ่ปล่อย ปกติสิบ่ให้ต้นเพิ่นหลายปานนี้จ้ะอันนี้เจ้าของเพิ่นอยู่กรุงเทพฯพุ่นเนาะตะกองเนาะ
ไปเนาะ ตายมาอยู่ครับผม
อ้ายก็บ่อยู่จ้ะ
อยู่แต่พอมันก็บ่ว่างเนาะ
พ่อเพิ่นก็ อยู่ไร่จ้ะเพิ่นก็บ่ค่อยได้เข้ามา เฮาก็มาถางออกนำตัดออกนำจ้ะ
อะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโด อะโวคาโด
ขออภัยมีเสียงรบกวนแหน่เด้อจ้ะ
นี่แหละผมจะแต่งเองครับผม
ลูกแม่ที่
แต่งไว้ครับพี่น้องจันเป็นสีบ่งาม
เป็น
พี่น้อง
ยับออกหรอก ออกไปนะมันจะถือตานะ
ถ้าเราแต่งมันก็ดีไปอย่างหนึ่งครับพี่น้องเพิ่นจะได้ออกแหนงนำมันน่ะเนาะ
แม่นออกแนงอวบ
ถ้าเราบ่แต่งเพิ่นก็สิ
ด้วย สอง
เป็นจั่งซี้ไปเลยเนาะเป็นกอยาวไปเลยเนาะ
จ้ะ นี่เดี๋ยวแม่นะ
ก็จะมาล่ะก็จะมาใส่
เอาน้อง ใส่ตา
ก็จะมาใส่อ่ะ
พอตัวหมอนเจ้าเมื่อแล้วล่ะ
ตามหา หมูพอแล้วครับพี่น้อง
อุ้ยเกือบ
ถ้าเราเก็บรอบหันเราก็ได้เก็บกอนี่เลยเนาะ
จ้ะ
เพิ่นบ่ค่อยรกเท่ากอบางหันครับพี่น้อง
มีดบ่ค่อยเข้าปานใด
มื้ออื่นบางเทื่ออาจจะได้หยุดเนาะแม่น้อยเนาะ
แล้วพี่น้องจ๋า
จ้ะ
เพราะว่ามื้ออื่นนี่
ให้เยอะอย่าพี่น้องจ๋า พี่น้องให้เยอะเถอะ
เพราะว่ามื้ออื่นนี่อยู่บ้านเพิ่นสิยก ช่อฟ้าหอระฆังเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิได้อยู่ซอยงานเพิ่นแล้วครับพี่น้อง
อยู่ทำบุญ
นี่ครับผม พี่น้องบ้านไกลข้างแกงก็มาก็ได้นะครับผม
มาเอาบุญนำกัน
แม่นครับผม
นี่นะนาง น้องยับเด้อ ตัดออกเลยเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ อันเนี้ย
ฮะ
เอาไปใส่ตาเร็ว
ได้ตาไป อันน้อง
โอ้
หยัง
เก็บใส่ตาเร็ว
ตา
เก็บใส่ตาเด้อ
เอามาไงอ่ะ
อยู่เด้อค่ะ
อื่นนี่ได้ยินข่าวว่าทางบ้านมีหน่อยสิหนาวอีกแล้วเด้อครับพี่น้อง 8 ถึง 14 องศาครับผม ขนาด14 องศานี่ก็ถือว่าหนาวแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
น้ำเพิ่นบ่พอปานใดน่ะบ่
แม่นครับผม
ก็เลยบอก
แต่ของว่าน้ำเพิ่นออกบ่อยู่แต่บ่รู้เพิ่นออกบ่อยู่ไส
เอาใส่หมดแล้ว
แต่ไม่เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ให้แม่มิวเก็บมาให้
ครับ
โอเคป่ะครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ เดินทำใส่หัวแม่กูชิโน่
ครับเป็นหัวแม่ใช่ไหม
เอาไปเอาไปนี่
เอาเก็บเลยนะเก็บสายตาเขาเด้อ
จะเป็นอยากมาเนาะ
เอาไปยังไม่นั่งด้วยฉันแบบหน้า
อีสานนะ อันนี้เป็นทางไง
บ่ค่อย
ก็มารับนานค่ะจะได้เอาปุ๋ยมาใส่นำไปจากนั้นไม่นานเนาะ
แม่นจ้ะ น้องออกไป รถใส่แล้ว เอ้ย มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะ หักหน่อไม้ ช่วงบ่าย บ่าย 3พุ่นเนาะ
แม่นครับผม
บ่าย 3แล้วจ้ะค่ำนี่ล่ะจ้ะเป็นแหนงหน่อไม้ที่เฮาเก็บออกก่อนแล้วเฮาแต่งเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
ฟันออกแต่งงาหน่อยเพิ่นออกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็พอได้แกงกันละกล่องเนาะ
แม่นครับผม
พอได้มีคลิปพบ
คือ
พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่จ้า แม่หน่อยก็สิได้พากลับบ้านจ้ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะ
สองครับ
ไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย